สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม XOBAZJr นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาคาดเดาโคโลโบกันดีกว่านะครับจะมีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่านะ โอเคนะครับผมนะก่อนจะเริ่มกันนะครับผมผมขอพูดก่อนว่าคาดเดาโคโลโบเนี่ย มันก็ความหมายตรงตัวนะครับท่านผู้ชมครับคาดเดาก็คือคาดเดานะไม่ใช่ spoil นะครับคาดเดาก็คือเราไม่รู้หรอกว่าจะมาไหมนะครับผมก็แค่คาดเดาเฉยๆแบบ เอาสนุกอ่ะอืมเพราะว่าหลายๆคนก็เคยเม้นต์นะครับผมมาว่าผมเหมือนกันหลายคลิปเลยว่าแบบเออข้อมูลแม่งมั่วว่ะเดือน เดือนหน้าไม่ใช่เรื่องนี้นี่เดือนนี้ไม่ใช่โคโลโบเรื่องที่พี่คาดเดานี่โอ้โหมั่วมั่วอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องมั่วปะวะก็มันคือคาดเดาท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้รู้ว่ามันคือคาดเดานะ เอ่อไม่อยากให้แบบ ด่าผมมั่วๆผมขี้เกียจไล่ลบนะครับผมแต่ผมก็ไม่ลบหรอกแต่แบบ คือมันแค่แบบรู้สึก รู้สึกแปลกๆนะคือผมก็พิมพ์ไป <laughs> รู้สึกว่าแบบว่าผมก็ตั้งชื่อคลิปชัดๆเลยนะว่าคาดเดาแต่ว่าหลายๆคนก็ยังมาว่าผมนะ คือมันก็ไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแล้วก็ผมก็เคยทำคลิป spoil เหมือนกันก็คือผมรู้ว่าเออเกมอนิเมะเรื่องนี้จะมา collab กับเกม LINE Rangers คือแบบเคยทำมาเหมือนกันหลายครั้งด้วยนะครับแล้วก็ มันก็มีปัญหาใหญ่มากเลยแบบใหญ่จนถึงตัวเกมเลยอะคือแบบว่า เขาประกาศพูดเลยมั้งว่าแบบว่า เออ ช่อง YouTube ช่องไหนที่ทำคลิปคาดเดาอยู่หรือว่า ลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่า spoil โคลาโบในเดือนหน้าของ LINE Rangers เนี่ย คือทางเจ้าของลิขสิทธิ์เขาไม่พอใจอ่ะเออมันทำให้แบบอาจจะทำให้มีการยกเลิกสัญญากันได้ซึ่งมันก็นั่นแหละ เห็นปะ คือมัน มันมันมันเป็นแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเออผมไม่อยาก spoil แล้วเพราะว่ากลัวว่าจะมีดราม่าอีกแล้วผมก็โดนด่าถล่มเละมากแบบ เอ้ยเขาก็บอกอยู่ว่าห้ามทำคลิปคาดเดาทำไมถึงทำอะไรเงี้ย ผมไม่ได้ทำหลังจากที่เขาประกาศเว้ยกูทำก่อนที่เขาจะประกาศใครจะไปรู้วะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าจะเข้าใจผมด้วยนะครับอืมไม่อยากให้ด่าผมผมเป็นพวกจิตตกง่ายนะครับ เออแต่จริงๆผมก็ต้องยอมรับให้ได้แหละผมทำช่อง YouTube ก็ต้องโดนด่าเออ อ่ะเรื่องแรกนะครับผมนะเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่หลายคนไม่ใช่หลายคนดิมีคนเม้นมานะครับผมว่าอยากให้มานะนั่นก็คือสาวน้อยเวทมนต์มาโกะนะครับเรื่องอะไรไม่รู้นะครับผม เอาเป็นว่าผมขอข้ามแล้วกันเพราะว่าถ้าเจาะลึกเดี๋ยวมั่วนะครับ เรื่องต่อมานะครับผมนะผู้กล้าโล่นะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบหลายคนพูดกันทุกปีเลยว่าไม่ใช่ทุกปีดิทุกเดือนของปีเนี้ยเออว่าแบบมันต้องมามันต้องมาไม่มาสักเดือนหนึ่งเลยครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ เดือนหน้านะครับผมมาสักทีนะครับผม ผมจะได้สุ่มนะครับพอสุ่มแล้วจะได้เกลือนะครับแล้วก็จะได้เลิกเล่น <laughs> ไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าถามว่ามีโอกาสมาไหมเนี่ยผู้กล้าโล่มีโอกาสมานะครับสูงด้วยนะอืมเพราะว่ามันก็มีซีซั่นสองแล้วอะเออ เรื่องต่อมานะครับนารูโตะนะครับผมเรื่องนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากหยิบมาหรอกเพราะว่ามีโอกาสมาน้อยมากแต่ว่า ล่าสุด collab กับ Fortnite ครับผมนะโอ้โหแบบ มันตื่นเต้นจริงๆครับผมนะ collab กับนารูโตะเนี่ยนะครับผมคือหลายๆคนเนี่ยเคยพิมพ์ใน TikTok นะครับผมนะคือเด็กน่าจะเป็นเด็กแหละเด็กเขาเม้นต์มาแบบที่เขาไม่ collab กับ Free Fire เพราะว่าทางเจ้าของลิขสิทธิ์นารูโตะเขาบอกว่า ไม่อยากให้นารูโตะไป collab กับเกมยิงปืนเพราะว่ามันจะเสียแบบว่า วิถีนินจาอะไรก็ไม่รู้มันโคตรไร้สาระสุดท้ายเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าแบบมันไม่จริงนะครับผมนะนารูโตะก็ไป collab กับเกมยิงปืนแถมเป็นเกมแนว Battle Royale อีกคือเป็นเกมยิงปืนจริงๆนะครับคือไม่ใช่คือหลายคนแบบอ้างไงว่าแบบเอ้ยมันเกม Fortnite ไม่ใช่เกมยิงปืนไม่คือเกมยิงปืนครับเราก็ต้องยอมรับว่ามันคือเกมยิงปืนแม่งมี snipe เอ ดับเบิลยู เอ็ม แม่งมีปืน เอ็ม โฟร์ มีปืนพกมันไม่ใช่เกมยิงปืนอีกหรอมันแค่แบบว่าเป็นเกมแนวยิงปืนที่มีความแฟนตาซีสูงเฉยๆ ก็เป็นเกมยิงปืนอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่พูดว่าแบบนารูโตะไม่ collab กับเกมยิงปืนเนี่ยมั่วครับผม ไอวิถีนินจาอะไรมั่วครับถ้าเขาจะ collab มันก็เรื่องของเขานะครับผมนะเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเขาจะทำอะไรก็ได้นะบางคนเนี่ยรู้เยอะกว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ซะอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนารูโตะนะครับถามว่ามีโอกาสมา collab กับ LINE Rangers ไหม พอเราเห็นแบบนี้ก็ทำให้เรารู้ว่านารูโตะเนี่ยไม่ได้เป็น เขาเรียกนะเจ้าของลิขสิทธิ์นารูโตะเขาไม่ได้ยิงขนาดนั้นเขา collab ได้หมดเขา collab อะไรก็ได้ถ้าสมมติว่าทุนเราหนาถ้าทางเพจไม่ใช่ทางเพจดิทางเจ้าของเกม LINE Rangers เขามีเงินพอเนี่ย ก็มา collab กับ LINE Rangers ได้เสมอนั่นแหละครับนารูโตะเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่ามีโอกาสมาแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าเดือนหน้าก็สิ้นปีแล้วนะอืมมีโอกาสมาแน่นอนนะครับผมสิ้นปีเขาอาจจะ เซอร์ไพรส์เราก็ได้นะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันอ่ะเรื่องต่อมานะครับผมมา Black Clover นะครับผม <coughs> Black Clover เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมเนี่ยดูแบบ ดูบ่อยมากนะครับผมเพราะว่า เอ่อผมชอบมากแล้วก็ คือแบบเมื่อก่อนเนี่ยคือผมไม่เรียนหนังสือ <laughs> เลยนะผมนั่งดู Black Clover จนแบบเสียเสียการเรียนอะแต่ว่าผมก็ไม่ได้เสียขนาดนั้นคือแบบพอมารู้ตัวก็ตั้งใจเรียนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันเอาเป็นว่าคือเรื่องนี้ผมชอบมากแล้วกันนะครับผมหวังว่าจะมา collab สักปีหนึ่งแล้วกันแต่ผมคิดว่าเดือนหน้าไม่มาหรอกอืมเรื่องนี้ อ่ะดราก้อนบอลนะครับผมนะเรื่องนี้หยิบมาด้วยแล้วกันเพราะว่าด้วยความที่เดือนหน้าเป็นสิ้นปีเนี่ย มันอาจจะเซอร์ไพรส์เราก็ได้นะครับมา collab กับพวกดราก้อนบอลอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็อนิเมะไหนดังๆก็เล็งไว้เลยครับท่านผู้ชมครับเดือนหน้ามีโอกาสมาได้หมดนั่นแหละเพราะว่าสิ้นปีมีเซอร์ไพรส์เสมอนะครับผม <laughs> มั้งเพราะว่าท่านผู้ชมเข้าใจปะสิ้นปีเนี่ยมันเป็น เดือนแบบว่าที่ LINE Rangers เขาจะมีเอาตู้กาชาคริสต์มาสเข้ามาแบบ เข้ามาป้ายยาเราอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาอยากจะทำรายได้ให้มันเยอะๆในสิ้นปีนะต้องเอาอนิเมะดังๆมา collab ครับผมถึงจะคุ้ม นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าเขาจะมีทุนหนาพอจะไป เอ่อ collab กับอนิเมะดังๆหรือเปล่านะครับผมนะดราก้อนบอลก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยอยากให้มาแล้วกัน Tokyo Revengers นะครับผมนะเรื่องนี้ก็ค่อนข้างชอบมากนะครับก็เป็นค่ายเดียวกับที่มา collab กับเกมเอ่อเอ้ยไม่ใช่ collab กับเกม เออเป็นค่ายเดียวกันที่ Ranger มา collab กับอนิเมะเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพอ่ะอืมเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีโอกาสมาสูงนะครับเพราะว่าบางทีแบบอาจจะทำสัญญากันกับค่ายนี้ก็ได้นะครับแบบอาจจะขอ collab สักสองเรื่องอะไรประมาณนั้นอืม ก็มีโอกาสมานะเรื่องนี้ Tokyo Revengers นะครับเรื่องต่อมานะครับโจโจ้นะครับผมนะโจโจ้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ หลายๆคนเนี่ยพูดกันบ่อยมากนะครับว่ามันจะมาไหมนะครับผมคือพูดตรงๆนะ skill อะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสมาสูงมากเลยอะเรื่องของ skill นะเพราะว่า skill อย่างแบบ The World หรือ skill หยุดเวลานั่นแหละเอออันเดียวกันนะ มันก็อาจจะมา collab กับ Ranger แบบใน skill รูปแบบที่แบบอาจจะเป็น stun ใบอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งแบบโจโจ้อ่ะแบบมันเข้ากับ Ranger มากเลยอ่ะเจ๋งอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ปีนี้ก็ปีหน้ามันต้องมาครับผมนะถ้าไม่มาก็คือไม่มา <laughs> เออ นั่นแหละ เรื่องต่อมานะครับ Re:Zero นะครับเรื่องนี้ผมให้เป็นอันดับหนึ่งแล้วกันที่แบบมีโอกาสมาสูงแต่ว่า อันดับหนึ่งไม่ได้หมายความว่ามันจะมีโอกาสมานะครับอันดับหนึ่งคืออันดับหนึ่งในใจผมนะเพราะว่า Re:Zero เนี่ยมันก็ collab กับเกมอื่นมาเยอะแล้วนะครับในปีนี้นะขาดอยู่เกมเดียวคือ LINE Rangers ครับผมมันไม่มา collab กับเกม LINE Rangers บ้างวะเพราะฉะนั้นเนี่ย Re:Zero มีโอกาสมาสูงนะครับผมเอาเป็นว่าผมก็คาดเดา Re:Zero มาทุกเดือนก็ไม่มาสักเดือนหนึ่งอะ ผมคิดว่าเดือนหน้าก็คงไม่มา <laughs> แต่ถ้ามาก็ไม่แปลกนะครับแต่ว่าถ้า ถ้ามาก็ ก็ก็ก็ดีมากอะอืม เพราะฉะนั้นก็มีประมาณนี้แล้วครับผมนั้นในส่วนของการคาดเดาโคลาโบแต่ยังมีอีกหลายเรื่องเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะอ่ะมันมีอยู่เรื่องนึงที่มีกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับนั่นก็คือ Arcane ครับผมนะเป็นซีรีส์ Netflix นะครับผมนะ เอ่อจากค่าย Riot Games นะครับผมนะเป็นซีรีส์ของ League of Legends นั่นเองเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไป collab กับหลายเกมนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น Among Us พับ จี Mobile นะครับผมแล้วก็ Fortnite นั่นเองซึ่งพอเราเห็นแบบนี้มันก็มีโอกาสมา collab กับ LINE Rangers ถูกป่ะแต่ว่าที่มันมีโอกาสน้อยจริงๆก็คือว่า ถ้าสมมุติว่ามันจะ collab กับ LINE Rangers จริงๆเนี่ยนะครับ Arcane นะเรื่อง Arcane เนี่ยจะมา collab กับ LINE Rangers เนี่ยมันก็ต้องมีประกาศตอนที่ซีรีส์เข้าฉายแล้วด้วยนะเพราะว่า มันก็ต้องประกาศก่อนนะครับเข้าใจไหม คือเราต้องรู้ล่วงหน้าก่อนนะครับว่ามันจะมา collab คือ LINE Rangers เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมา collab กับ Arcane แต่ว่าถามว่ามีโอกาสมาไหมบางทีมันอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ เพราะว่า Arcane ท่านผู้ชมครับคือเดือนหน้าเนี่ย มันก็ อีกไม่กี่วันไม่กี่อาทิตย์ถูกป่ะ มันก็อาจจะมาโปรโมท Arcane ต่อก็ได้นะครับในเกม LINE Rangers นะครับผมนะเพราะฉะนั้น Arcane ก็มีโอกาสมานะครับ แล้วก็เรื่องต่อมานะครับผมนะยายบะนะครับผมเรื่องนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนพูดกันมาบ่อยมากนะครับผมนะมีโอกาสมานะครับผมเพราะว่าก็ยังแบบว่ามีซีซั่นใหม่นะครับฉายอยู่ใน Netflix อยู่เลยนะครับผมอาจจะเอามาโปรโมทก็เป็นได้นะครับอืมแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมนะเรื่องนี้ก็ เอ่อเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งจะจบไปป่ะหมายถึงว่าซีซั่นห้า My Hero Academia นั่นเองนะครับผมเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากนะครับ ก็มีโอกาสมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เนี่ย แพ้ละ <laughs> รู้สึกว่าเขากดเราหน้า กดไม่ใช่กดเราหน้าป้อมดิกำลังจะกด มาทีมผมนะดูดิ จะไหวปะวะ อ่าลองดูก่อนนะครับ บางทีอาจจะทีมผมอาจจะยืนไหวก็ได้แค่มันโดนผลักหรือเปล่า ฝั่งนู้นเขามีเอลิสนะครับอ่ะเรื่องของการคาดเดาโคลาโบผมไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมมีแค่นี้แหละที่จะมาพูดกันนะครับผมอ่ะผม สู้ไม่ชนะว่ะผมกดไม่ถี่อ่ะ เพราะว่าผมพูดอยู่ไงแล้วสมาธิมันหลุดนะครับผมเอาเป็นว่าผมแพ้แล้วกันนะครับทีมนี้ ฝั่งนู้นเขารวมตัวเป็นกลุ่มแล้วผมสู้ไม่ไหวเนาะ ใช่ไหมอ่ะลองสู้ก่อนนะ ไหวไหมสรุปอ่ะลองดูทีมเราก่อนยืนไหวไหม โหโดนสตันรัวจัดเลยอ่ะ โอ้โห โอเคแพ้ครับผมยอมยอมยอม อ่ะ ทีนี้ผมจะตั้งใจเล่นละเพราะว่าเมื่อกี้พูดเยอะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะแหลกมากไหมนะครับเพราะว่าผมเอ่อมันยี่สิบเฟรมอะ <laughs> ผมต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมอัดแบบใหม่นะมีเสียงเกมเข้ามาด้วยนะครับผม แต่เสียงเกมจะเบาไปไหมเนี่ยน่าจะเบาไปด้วยนะต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ถ้าเสียงเกมเบาไปเดี๋ยวโอ้โห นี่เราจัดการเขาไม่ได้เลยเหรอเนี่ย ผมต้องคัดทีมปะอืมนี่ขนาดคัดทีมมาแล้วนะ โอ้โหแพ้อีกแล้วอะ เอาบั๊ก อะไรวะเนี่ย ทำไมอลิติกีเขาเป็นงั้นนะ เอ๋ อ่าเรากดอมตะก่อนนะครับ ชิปหายแล้วมากดอะไรตอนนี้วะแม่งเอ้ย ฝั่งตรงข้ามบอทมันเหลี่ยมผมเนี่ย โอ้โหมิลิมถามจริงเหอะ คือมิลิมนี่ผมเจอสองตาก็แพ้สองตาเลยใช่ไหม โอ้โหยอมว่ะมิลิม damage จัดจ้านมากเลยอะ ขอแก้มืออีกครั้งนะครับเจอมิลิมขอขอแก้มือหน่อย ไหนดูซิจะไหวไหมนะครับผมมิลิม อ่ะโอเค เขา แชร์แข่งผมมาครับอ่ะดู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  จะไหวไหมนะครับผมนะ รอบนี้จะตั้งใจเล่นแบบของจริงละจะจดใจจะจดใจจ่อเลยดูดู เราจะชนะมิลิมไหมนะครับ นี่นี่ นี่ เอามามา ฟิงเอ้ยรอบนี้ชนะว่ะ เวลสูงกว่าทีมเมื่อกี้อีกนะแต่ทีมนี้เขา มิลิมเลือดน้อยหรือยังไงไม่รู้นะครับโดนฟาดสองสามทีตายเลย หรือไม่ไม่ใช่ฟาดสองสามทีดิฟาดทีเดียวไปเลยนะ โอเคตานี้ก็ชิวๆนะครับผมนะบอทฝั่งตรงข้ามไม่ได้โหดอะไรมาก อ่ะ กด auto ได้เลยมั้ง โอเคมากันต่อนะครับผมนะอีกสองตาตานี้แล้วก็อีกตาหนึ่งนะ โอเค ผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคาดเดาโคลาโบก็ขอจบแค่นี้ละกันเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะครับผม คือไอ้โคลาโบเนี่ย ผมก็ขอพูดตรงๆแล้วกันว่าแบบมัน จะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบเรื่องที่ผมพูดมาเนี่ย เออเรื่องที่ผมไม่ได้พูดสิพูด <laughs> ขอโทษนะครับพูดผิดเรื่องที่ผมไม่ได้พูดเนี่ยคือเรื่องที่ไม่มีโอกาสมาไม่ใช่นะครับผมนะเรื่องไหนที่ท่านผู้ชมเนี่ยคิดอยู่ในใจเนี่ยมีโอกาสมาได้ทุกเรื่องนั่นแหละนะครับผมผมแค่ไม่ได้หยิบมาพูดเฉยๆเพราะว่าผมคาดเดาอะไรไม่ค่อยถูกหรอกครับอืมผมไม่เคยพูดตรงนะผม คาดเดาโคโลโบมาเนี่ยผมยังคาดเดาไม่ถูกเลยครับผมนะคือผมเคยคาดเดาเกือบถูกอยู่ก็คือเดือนที่แล้วครับผม คือผมพูดถึงเรื่องนัตสึอยู่นะครับว่าเออมีโอกาสมาสูง นะครับผมแล้วมันก็มีเอ่อในส่วนของการแบบเขาเรียกนะ spoil จากทางตัวเกมอีกว่าแบบเออเป็นแบบนี้แบบนี้นะโอ้โหยิ่งแบบมีความเป็นอนิเมะนัตสึอยู่พอสมควรเลยนะว่าแบบเออนัตสึอาจจะมีโอกาสมาก็ได้แต่ว่าผมเสือกไม่ได้คาดเดาว่าจะมีนัตสึเว้ย <laughs> ไม่รู้ไงคือรู้ว่าแบบเออแม่ง อาจจะเป็นนัตสึอาจจะเป็นเรื่องนัตสึหรือเปล่า แฟรี่เทลนั่นแหละเออผมเรียกนัตเซลแล้วเออนัตสึ <laughs> เรียกว่านัตสึ ชื่อเรื่องชื่อแฟรี่เทลนะครับผมนะคือแฟรี่เทลเนี่ย ผมก็คาดเดาไปว่าแฟรี่เทลนะเว้ยแต่ว่าตอนที่ผมทำคลิปมาผมไม่ได้เอามาลง <laughs> เออผมไม่ได้พูดถึงนะครับผมแต่มันก็มานั่นแหละ ก็หวังว่าเรื่องที่ผมคาดเดาไปมันจะมีสักเรื่องที่มา collab นะครับผมนะงั้นวันนี้